สวัสดีครับอาจารย์จอร์จที่ปรึกษาโลจิสติกส์นะครับวันนี้จะมาพูดในส่วนของสามเทคนิคเพิ่มประสิทธิภาพพื้นที่เก็บสินค้าของเรานะครับสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของพื้นที่ในการเก็บสินค้าเนี่ยไม่เพียงพอหรือใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วไม่รู้ว่าจะมีแนวทางยังไงที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บลองฟังสามไอเดียหรือสามเทคนิคนี้แล้วลองนำไปใช้งานดูมาดูเทคนิคที่หนึ่งครับเรื่องของการจัดการสินค้า dead stock หรือว่าทำให้สินค้า dead stock ของเราเนี่ยมันออกไปจากคลังสินค้าของเราหลายๆที่ที่ผมเจอคือมีปัญหาในเรื่องของสินค้า dead stock เนี่ยค่อนข้างมากแล้วก็ไม่ได้เคลียร์สินค้า dead stock เลยบางที่เนี่ยสามปีก็อยู่ที่นี่สี่ปีก็ยังอยู่ห้าปียังอยู่บางที่เป็นสิบปีก็ยังกองอยู่แล้วทำให้มันกินพื้นที่ในการจะเก็บอันนี้เป็นต้นทุนตัวหนึ่งที่หลายๆที่อาจจะมองข้ามมาดูตัวอย่างถ้าผมคำนวณออกมาแล้วสมมตินะต้นทุนในการเก็บสินค้าเนี่ยห้าบาทต่อวันต่อ location นะเอาก็คือ location หนึ่งเนี่ยพื้นที่วางหนึ่งพาเลทของเราเนี่ยต้นทุนอยู่ที่ห้าบาทต่อวันถ้าสมมติเราใช้เก็บสินค้า dead stock เนี่ยสามสิบพาเลทก็แสดงว่าต้นทุนของเราเนี่ยวันหนึ่งจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันถ้าเป็นเดือนก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือนแล้วถ้าเป็นปีก็ ห้าหมื่นสี่พัน บาทต่อปีอันนี้คือต้นทุนยังไม่รวมในเรื่องของคนต้องมาดูแลสินค้าของพวกเราด้วยต้องมาคอยนับต้องมาคอย cycle count อยู่ตลอดอันนี้สินค้า dead stock เนี่ยยิ่งเก็บเยอะยิ่งเก็บนานเท่าไหร่ยิ่งทำให้ต้นทุนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือตัวที่หนึ่งมาดูตัวที่สองก็คือเรื่องของการออกแบบ Layout ตามหลักของตัว เอ บี ซี Analysis โดยเราอาจจะทำสินค้ากลุ่ม A เนี่ยแยกโซนกันเลยนะสินค้ากลุ่ม A นี่คือสินค้าที่มันเคลื่อนไหวเร็วนะคือเบิกบ่อยๆเบิกบ่อยๆเข้าออกบ่อยก็ต้องเก็บในพื้นที่หน้าคลังสินค้าของเรากลุ่มที่สองก็คือกลุ่ม B กลุ่ม B ก็คือโซนกลางๆก็เก็บช่วงกลางๆของคลังสินค้าแล้วก็กลุ่ม C เป็นกลุ่มที่อยู่ที่ท้ายคลังสินค้าอาจจะเป็นกลุ่ม C นี่คือกลุ่มที่มันไม่เคลื่อนไหวหรือเคลื่อนไหวน้อยฉะนั้นเราแบ่งสินค้าเป็นสามกลุ่มแล้วก็แบ่ง location ออกเป็นสามกลุ่มเหมือนกันสามโซนก็เก็บสินค้าตามโซนใครโซนมันใช่ไหมครับอันนี้คือเทคนิคที่สองมาดูเทคนิคที่สามนะครับก็คือการกำหนดในเรื่องของตัวชั้นวาง ในการเบิกสินค้าแล้วก็เอาง่ายคือนี่สามนี่คือการชั้นล่างของของของ location ของเราเนี่ยซอยให้มันถี่เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือบางที่อาจจะเรียกว่าเป็นการเบิกเศษเนาะพลิกเศษถ้าเราซอยชั้นล่างเนี่ยมันถี่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็จะได้พื้นที่เพิ่มมากขึ้นลองไปดูในคลังสินค้าของพวกเรานะครับว่าชั้นล่างเนี่ยมองลงไปเลยนะมองในคลังสินค้าชั้นล่างมองลงไปเลยว่าเราวางของเนี่ยพื้นที่มันเหลือกับชั้นที่สองเนี่ยมันเหลือเยอะไหมมันมีพื้นที่เหลือไหมถ้ามองไปแล้วเนี่ยมีพื้นที่เหลือค่อนข้างที่จะเยอะความสูงของชั้นของเราเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสักเมตรห้าสิบสมมตินะแล้วพื้นที่มันเหลืออยู่ประมาณสักเมตรหนึ่งหรือประมาณเจ็ดสิบเซนของทุกๆชั้นเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเสริมชั้นเข้าไปอีกชั้นหนึ่งได้แล้วก็เราก็จะได้วางสินค้าที่มันเพิ่มมากขึ้นอีกเท่าหนึ่งเลยถ้าเป็นลักษณะเคสที่ผมพูดถึงเนี่ยเราจะได้พื้นที่ เบิกเศษเนี่ยเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ สาม ที่เอามาฝากหลาย ๆ ที่อาจจะมองข้ามแล้วก็ละเลยไป ก็สรุปเทคนิคทั้ง สาม อย่างก็ หนึ่ง ก็คือกำจัดสินค้าที่ dead stock ออกไป อันที่ สอง ก็คือการจัด layout ตามหลักของตัว เอ บี ซี Analysis อันที่ สาม ก็คือการเพิ่มพื้นที่ในการเบิกสินค้าเศษหรือตัว pick เศษหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ใครสนใจในหลักสูตรออนไลน์ของทางที่ปรึกษาโลจิสติกส์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารคลังสินค้านะครับอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ หลักสูตรสต็อกลดกำไรพุ่ง หลักสูตรการบริหารงานขนส่งสำหรับองค์กรยุคใหม่ แล้วก็หลักสูตรในเรื่องของการบริหารสต็อกสำหรับธุรกิจร้านขายยา แล้วก็การสร้างระบบบริหารคลังสินค้าและสต็อกสินค้าของธุรกิจร้านวัสดุก่อสร้าง แล้วก็หลักสูตรเรื่องของ Lean ระบบการผลิตแบบ Lean แล้วก็หลักสูตรไคเซนก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจที่ปรึกษาได้นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี ตามที่โชว์ข้างหน้าได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ